พอเราได้ระดับเราใช้หลังมุ้งกีบด หลังคันเสร็จแล้วก็ไล่ที่ก้นนี่มาเลย ไล่ที่ก้นมาเราก็จะได้แนวแล้วนะครับเล็งดีๆครับเล็งดีๆ อันนี้ผมก็ยังว่าเบี้ยวนะนี่ผมว่านี่ดูทรงแล้วเนี่ย ก็ไม่เป็นไรครับนิดหน่อยก็โค้งไปตาม หลักตามแนวตามแดนเขานี่แหละครับ นี่แหละปั้นถอยไปเรื่อยๆไปตามรอยแท็กเรานี่แหละครับ เดินรถตั้งรถให้ตรง ไปตามแนวตามแท็กนี่แหละ หน้านาปีหน้าใครสนใจจะปั้นขนงคนาก็ ติดต่อเราเข้ามาได้ครับปั้นคนาขุดสระ วิ่งดินถมที่ ขุดสระนะครับถมที่งานเหมางานรายวัน ติดต่อกันเข้ามาได้เพื่อนๆนะครับ ยินดีให้บริการตลอด ยี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ ยี่สิบแปด ชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้ามันเป็นดินเหนียวดินมีน้ำดินตมนี่ ปั้นคันอย่างนี้นี่ปั้นง่ายนะ ปั้นได้สวยเลยแหละนะครับถ้ามีน้ำด้วยนี่ อันนี้มันเป็นดินเรา หกล้อวิ่งมาแล้วมาตักทำคันมันก็ จะเป็นก้อนๆจะไหลครับนี่ ถ้าเป็นดินเหนียวจะสวยครับ อ่ะโอเคครับเพื่อนๆนี่